นี่ก็เหมือนกันปะเนี่ย โอ้ยอันนี้แต่ผู้หญิงว่ะ <coughs> เอาไงดีวะเอาแต่ผู้หญิงไหมเนี่ย
กูไม่เคยจีบผู้ชายอยู่แล้ว
เออ มีใครบ้างเนี่ย มีลีอาซ้ำทำไมวะ
มีเดียชีวิตน้ำด้วยไง
อ๋อ ถ้าเป็นกูก็อันนี้ กับอันนี้เลยอะที่เหลือก็เฉยๆละ นี่มันแรงเพื่อกูโดยเฉพาะปะเนี่ย ขาดใครปะวะเอ้าไม่มีคุณย่าเอเวอร์ลีนทำไมอะ คือไม่สาวแล้วไม่นับ โอ้โหแม่งแย่เกินว่ะ มางั้นเอาอันนี้ก่อนแล้วกันจานดับ คุณผู้หญิง ว่าไงเราก็ไม่น่าจะอันนี้อยู่แล้ว สนใจตัวผู้อยู่แล้ว มา
อืม
มา เริ่มไงเดี๋ยวไม่เคยทำว่ะ เริ่มจากใครก่อนดีวะ
กูก็ไม่รู้มัน
มึงชอบใครเป็นพิเศษ
แล้วแต่มึงเลยเลือกมาตัวหนึ่ง
เอา
ไอรี่ไง
เฮลี่ก่อนนะ
เออ
เอ้ยแต่มันเป็น S A B C แล้วก็ trash ขยะว่ะ
อืม
ขยะเออ มันจะแรงไปปะวะ แต่ครั้งแรกเราก็ตามน้ำไปแล้วกันโอเค S A B C เอาตามระดับความชอบดีกว่าแต่เอาหลอกมันแล้วก็ ประมาณนั้นแล้วกัน <coughs> เอาเฮลี่ก่อนใช่ไหม
อืม
เพราะมึงจีบบ่อยนี่หว่ามึงคิดไงบ้างอะ
อืม พูดว่ายังไงเลยวะ มึงเหมือนเป็นตัวละครตัวแรกที่กูจีบตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันเหมือนไอ้ที่แล้วมันก็อันนี้ไม่ได้ละ ก็เริ่มสักอื่นก็จีบอื่นไม่ได้ละแต่ก็จีบนะแต่สุดท้ายก็ไปแฮร์รี่อยู่ดี
บุ
ไม่รู้อ่ะ
บุพเพสันนิวาสอะ
เออบูเป็นถึงว่าขนาดไม่เล่นเล่นล่าสุดมึงดูดิไอ้เหี้ยแม่งยังมีนั่นมาให้กูเลยไอ้เหี้ยแม่งตัวอื่นจีบแทบตายหัวใจไม่ขึ้นแฮร์รี่แม่งจีบแป๊บเดียวสามหัวใจละไอ้เหี้ย ถ้าเทียบสำหรับกูอ่ะคือ S อะ
S เลยอะ อ่า
เออ ตอนแรกมันจะปากเสียก็คือแต่หลังจากตีหัวใจไม่รู้อ่ะมันก็จะอันนี้พูดดีแล้ว
เออใช่มันก็จะ
คือเหมือนพลิกหน้าตีเป็นหลังมืออะ
อืม
เอ้ยหลังตีมันหน้ามืออะ
ของกูอ่ะ ช่วงแรกก็เฉยๆว่ะ แล้วก็ถึงจะปากเสียแต่กูก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอหลังๆอ่ะ ไอ อะไรเขาเรียกอะไรซีนมันอะดีเว้ย ซีนที่เอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายสัตว์อ่ะเอ้ยกูชอบว่ะแม่งน่ารักดีแล้วกูจำได้เลย
เออ
ตอนที่เล่นแบบ แต่งหมดทุกคนเลยนะเฮลี่น่าจะเป็นตัวแรกเลยมั้งที่ให้ star drop กูอันแรกเลยอ่ะ มันให้เร็วด้วยอะ
อืม
จำได้เพราะตอนเล่นกับมึงตอนนั้นก็เฮลี่ก็ตอนแต่งงานกับมึงก็ให้เร็วอ่ะ
อืม
อืม อืมให้ S ไปแล้ว
service ดีด้วยเฮลี่ฉากในห้องถ่ายรูป
เออมันแอบทำอะไรกันในห้องถ่ายรูปด้วยเนาะ
อืม
โอเคให้ S ไป เอาไป ตัวอะไรดีวะ แซนดี้แล้วกันแซนดี้กูให้ S ว่ะ
เออเอเอสแต่กูแล้วแต่มึงอะกูไม่ผูกพันว่ะแต่ดีอะ
อ่ะของมึงให้เท่าไหร่ แล้วมาหักลบกันไง
พูดงี้ดีกว่ากูไม่เคยเห็น cutscene อะซีนเป็น cutscene ไหม
กูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เพราะกูไม่เคยจีบหัวใจซันนี่ขึ้นเลยอะ
มันมีที่เหมือนจะเคยมาเมืองมั้ง เออว่ะเราก็ไม่เคยจีบเลยนี่ว่ะ
อืม ใช่
แต่แซนดี้แม่งเป็นตัวละครที่พูดดีมากเลยอะ ให้เกียรติมากอะ แถมขายสตาร์ฟุตสตาร์ใช่ไหมสตาร์ฟุต
อืม
อืมก็ดีอยู่นะ จริงกูอยากแต่งงานด้วยดิกูอยากหา mod ที่ให้แต่งงานด้วยอะ แต่หาไม่เจอสักทีว่ะ ให้ S ไปก่อนแล้วกัน
เออ
แปลว่าที่ S ต่อไปลีอา ลีอากู สองอันเลยกูดิ่งแบรนด์นี้ก่อนเลยอะ ของมึงอะ
เอ
A ใช่ไหม
ลีอา มันเหมือนคนที่สายกินผักสายอะไรอ่ะ
อืมอืม
ไม่ ไม่นี่วะไม่ถูกกูเท่าไหร่มันก็เอมันก็ดีอ่ะ
ก็ดีใช่ไหม
ผู้จาน่ารัก
คือตอนแรกอะ
อืม
ถ้าไปของกูใช่ไหมในหลายๆอย่างนะคือจีบง่ายไม่เรื่องมากแถม cutscene โดนใจกูมากเลย
อืม
จริงๆกูอยากจะให้มันอยู่ S เหนือกว่าเฮลี่ด้วยซ้ำอะ แต่พอมึงบอกว่าอยู่ A ใช่ไหมกูก็โอเคลดมาขั้นหนึ่งแล้วกัน ลดมา กูขออยู่ S แล้วกัน เพราะส่วนตัวมันดีทุกอย่างอะแถมพอเวลาจะไปจีบคนอื่นใช่ไหมมันไม่ได้จริงว่ะมันต้องกลับมา มาจีบลีอาสักหน่อยหนึ่งอะจริง
เออ เข้าใจ
ๆมันตัดใจไม่ได้จริงว่ะแบบ ใช่ไหมพอเวลาแบบซื้อสลัดมาเพื่อจะไปกินลงเหมืองอะ อยู่ๆลีอาที่แม่งแบบจะอยู่แต่ในบ้านแม่งก็ต้องออกมา
เออ
เหมือนบุพเพสันนิวาสกูเหมือนกันอะ <laughs> พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
โอเคขออยู่ตรงนี้แล้วกันเอาชุดว่ายน้ำออกไปปะ ไม่เกี่ยวกับเขาเนี่ยออกไปก่อนแล้วกัน ต่อไปก็อาบิเกลอะ
สำหรับกู S ว่ะ พูดตรงๆเลยแอบิเกลไม่เหมือนมันสำหรับกูอ่ะที่กูเข้ามาเล่นเกมแรกมันเป็นเหมือนนางเอกของเกมอ่ะ
อืม
กูพูดเลย90%อ่ะกูเล่นส่วนใหญ่จีบแอบิเกลคนแรกอ่ะ
อืมจริง เพราะส
เหมือนเป็นนางเอกของเกมอ่ะ
พอ สตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ที่กูดูอ่ะจริงมันก็ไม่เยอะหรอกเขาก็เลือกจีบอาบิเกลกันด้วย mod นี้ด้วยนะเพราะมันน่ารักมากอ่ะ
อืม
แถมเหมือนจะเป็นคนซึนนิดๆหน่อยๆอ่ะ แล้วคนชอบไง เนอะช่วงแรกก็เหมือน
อืมตัวละครเล่นเกม
เออ
ผจญภัย มี cutscene กับพ่อแม่ที่เป็นเหมือนปัญหาทางบ้านด้วย เออ นางเอกกับชัดอ่ะ
อืมอืม อืมกูให้ S กูให้เหนือกว่าแซนดี้ แต่กูของกูอยู่หลังรีอาว่ะ คือมันน่ารักอะทำอะไรก็เปิดไปหมดอะแถม แม่งอยู่ทั่ว map จริงอะ ได้เป็นตัวเดียวที่ไปอยู่ทั่ว
อืม
map จริงอะมันอยู่ทุกที่จริงอะ อยู่บนเขาอยู่บนลำน้ำอยู่ตรงบ้านพ่อมด อยู่ตรงทะเลทรายก็ไป
อืม
กลางเมืองก็อยู่ เออเห็นบ่อยสุดละจริงๆไม่ว่าไปไหนก็เจอเธออยู่ตรงทุกที่อะ
ใช่
อืมเล่นเกม cutscene ก็ดีเพราะมันมีจุดยืนของตัวเองอะนะมันไม่ใช่แบบว่า
อืมใช่
แบบ กูมีความคิดกูอยากทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็โดนห้ามโดยที่ไม่มีเหตุผลน่ะเหตุผลมันรับไม่ค่อยได้อะ
ใช่ ไอ้ตัวเดียวพี่แอร์ไม่ชอบ
อืม ไม่ใช่ว่าอันตรายนะถึงไม่ให้ไปถึงไม่ให้ผจญภัยอะแต่ปีแอร์ไม่ชอบ แบบสัตว์เอ้ยอย่างเงี้ยเลย เออดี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  ต่อไปก็หมดแล้วเนาะอาบิเกล
อืม
ต่อไปเพนนี เพนนีมึงอยู่ตรงไหน
สำหรับกูเอนะ
เอ
เอ
ของกูให้
อืม
อืมจีบง่าย dialogue ก็ดี
ง่ายนะ
เออกูของกูก็ A เหมือนกันตอนแรกกูจะให้ B แต่พอคิดไปคิดมาเอา A ดีกว่า
อืม
เพราะหลายๆอย่างก็ดีอ่ะแถมจีบง่ายด้วยเพราะว่าถ้ามี artifact ที่มันเหลือๆเราก็ไปให้เพนนีก็ได้อย่างเงี้ย
อืม วันนี้ไปเล่นเรื่องของนั่นไงไอ้แม่ยาย
อืมเรื่องแพมอ่ะ
ป้าแพม อืม
คือหลายๆส่วนปัญหาจริงๆสงสารนะเพราะว่าต้องทำงานบ้านอย่างเดียวแล้วก็
เออใช่
ต้องรับต้องหางานทำเงินอ่ะเยอะๆเพื่อเกรดการที่อยู่ให้ดีอ่ะ แถมเป็นคนคิด
คือจะรีทีนี้เป็นตัวละครที่ออกแบบมาให้สงสาร
อืมอืมอืมใช่ใช่น่าสงสารแล้วก็
เหมือนเป็นไทยดีของเกมอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยด้วยนะจริงๆอ่ะกูว่าคนในเมืองอ่ะไม่มีใครคิดดูถูกเพนนีเลยว่ากับแม่แพมอ่ะ
เออ
แต่เพนนีเหมือนจะคิดกูจำได้ว่า dialogue มึง dialogue หนึ่งเหมือนจะคิดไปเองว่าอะไรนะที่มาอยู่รถบ้านเนี่ยมันดูไม่ดีกับคนในเมืองอ่ะ เหลือเหลือเหลือ
เออเออใช่ใช่ใช่
เหลือสักอย่างเนี่ยแหละจริงๆคนไม่
แต่จะรู้สึกไม่ดีเลยที่ฉันอะไรวะที่เป็นคนเดียวที่อยู่ในรถบ้านในเมืองอะไรทุกอย่าง
ใช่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  ทั้งทั้งที่ไม่เคย ทั้งทั้งที่ไม่มีใครคิดอย่างนั้นจริงๆนะทุกคนพยายามช่วยหมดอะ ทุกคนก็พยายามดีหมดอะ
เออ อืม
อืมเป็นตัวละครน่าสงสารจริงๆอะ แม่เห็นใจว่ะไอ้สัสกูโดดให้เอสเลยแล้วกันเชี่ยเอ้ยกูให้อยู่หลังอบิเกลเลย กูแบบ เออ เออจริงนะพอถ้าจีบเองอ่ะแล้วดู dialogue เองอ่ะ <coughs> ไอเงิน500,000ที่เอามาทำบ้านหรือของมาทำบ้านอ่ะให้หมดเลยนะจริงๆนะ
เออ
แต่ถ้าไม่ได้จีบเองตอนที่กูเล่น
เออ
ก่อนนั้นเนี่ยกูไม่สนเลยนะ500,000อ่ะกูไม่ให้อ่ะแต่ถ้าเล่นเองอ่ะไอ้เหี้ยมันเจ็บอยู่นะมันต้องให้จริงว่ะ
กูให้ตลอดเลยมันไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็น่าสงสารเกิน
อืม จริง แถมป้าแพมอ่ะวันๆก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ กินเหล้าไอ้ยกินเบียร์อย่างเดียวอะไปเมาอย่างเดียว
เออ
มันจะดีตอนที่เราทำ commu เสร็จแล้วจะมีรถมาทำงานเออเป็นคนขับรถบัสอะเออมันก็ดีตรงนั้นอะ
อืม
อืมอืม ก็จบสำหรับเพนนีแล้วกัน เดี๋ยวจะอันนี้ไปกว่านี้ sensitive ไปกว่านี้ ต่อไปก็เอมิลี่ว่ะ มึงให้อะไรกูค้างไว้ตรงนี้แล้วอะ <laughs> กูเตรียมลง
อะไรต่ำสุดวะ
ให้ trash เลยเหรอ
เรากลัวอะไรต่ำสุดเออ
ถามจริงทำไมอะ
เออ จริงๆกูมันแทบจะได้หรอกต้องที่จีบได้ทุกตัวไอเอมิลี่เป็นตัวเดียวที่กูไม่ชอบ ไม่รู้อ่ะ มันไม่น่าสนใจหรอกนั่นอ่ะไอ้มันพนาแอร์หรอกมันพาไปโลกของความฝันฮิปปี้หน่อยๆไม่ถูกพูดง่ายๆก็คือไม่ถูกจะตา
เด็กเพ้อฝันฮิปปี้อย่างเงี้ยนะ น้องเขามีจินตนาการไงของกูอ่ะกูให้
เออ
S เลยอะ แต่ถ้าหักลบกับมึงก็คงเหลือประมาณ B มั้ง
เออเอาเลย
ให้ A แล้วเอ้ยเอ้ยกูชอบอ่ะกูชอบเอมิลี่มากเลย
เอาเลย
แต่ก็ต้อง B ว่ะเพราะมันหักโลกของมึงแล้วของกู S ของมึงแท้ก็ต้องเป็น B ว่ะตรงกลางอ่ะ
อืม
ของกูนะ กูทุกครั้งเลยนะเวลาที่ตั้งใจจะจีบเอมิลี่อ่ะ มันจะไม่สุดว่ะ มันจะต้องแบบ ชอบคนนี้แต่เสียดายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปแวะอย่างเงี้ยแล้วตอนจบก็ต้องจบที่ลีอามันเหมือนตัวเผื่อเลือกที่กูรู้สึกผิดจริงๆที่กูไม่ได้จีบต่อว่ะ
อ๋อ เมียน้อย
อืม จริง เลยต้องลงมอดฮาเลมมาไงเพื่อให้ เพื่อต้องแต่งงานกับสองคนเนี้ย <coughs> แต่กูชอบนะกูชอบ dialogue ของเอมิลี่มากเลยนะที่แบบ
อื ม
โลกความฝันเพ้อเพ้อพบจินตนาการไปเงี้ย แถมเอมิลี่ใจดีนะ
อืม
นกโง่บินมาชนกระจก ปีกหักปีกเจ็บมั้ง
ใช่
เออแล้วก็ต้องเอาไปเลี้ยงในบ้านแล้วก็ไม่ปล่อยนกไปเลยก็อยู่อย่างนั้นนะมึงอะ เออแต่กูก็ดีนะ เออ เอออยู่บีแล้วกันลูกจริงๆพอแต่งงานมาก็มาอยู่บ้านเลยแต่ทำงานอย่างเดียว กูเสียใจตรงนี้แหละ อืมอยู่บีแหละดีแล้ว
อืม
ต่อไปก็มานีว่ะ มานีนี่คนนี้กูให้เอว่ะ มึงอะ
ให้มานีอยู่ใน tier วะ
ไม่รู้
ใครจะจีบมานีวะ
เลวิส
เออถ้าเป็นเลวิสก็กูเป็นเลวิสจะบ้าไปเอง
อืม
ไม่รู้อันนี้น่าจะเบอร์กูไม่ no comment วะมานี
no comment เนี่ยก็ต้องบวกเพิ่มเลย บวกเพิ่มไงวะ trash เดี๋ยวนะ delete add row อ่ะ add row below ครับ no comment โอเคอ่ะมานี่กูให้ no comment เหมือนกันนะ แล้วเรากูที่กูให้ A อ่ะเพราะว่า
ขายสัตว์ขายอะไร
กูไม่ได้สนใจรุ่นป้านะแต่ว่า
อะไรเลย
แกใจดีอ่ะ แล้วเราต่างๆที่เวลาแกคุยแกทักทายเอ้ยแกใจดีเป็นคนป้าดีๆคนหนึ่งอ่ะ แถมยิ่งอัปเดตมาที่ให้เรารับเลี้ยงสัตว์อ่ะเฮ้ยมันก็ดีนะเออบ้านไม่เหงาดี
อืม
แต่เหมือนเป็นคนผลักภาระว่ะ
อืม
เจอแมวหน้าบ้านกูมาถามว่ากูจะเลี้ยงไหมแล้วพอถ้ากูไม่เลี้ยงก็ที่ปล่อยไปเลยก็ทิ้งไปเลยอ่ะ มั้งนะมันไม่เคยว่ะ ไม่เคยที่จะไม่รับอ่ะ แต่ถ้าไม่รับมันน่าจะยัดเยียดกูแน่เลยว่ะรับเธอรับเธอนะรับเถอะอย่างเงี้ย อืม
อืม
แต่กูชอบ quest ว่ะ quest เลวิสที่ไปหากางเกงแล้วอยู่ในห้องมานีแล้วก็แกล้งทำเป็นไม่รู้อ่ะทั้งๆที่อยู่ในห้องมึงแท้ๆอะ
อ๋ออ๋อ
เอออันนี้กูชอบมากเลยแม่งหาใช่ไหม อืม เนาะประมาณนี้แล้วกันมานีช่างแม่ง ต่อไปก็โจดี้ โหโจดี้คนนี้กูให้
เอ
เอเหรอ
เว ไม่เคย
อ่าโอเค ทำไมถึงให้เอ
น่าเกลียด แม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวกูยังจำเคสไอ้ปลาที่เอาปลาไปห้องครัวได้อยู่เลย
อ๋อไอ้บิ๊กลาสเมาส์แบส
ไม่รู้
ปลาเขียว
เออ ทำไมถึงให้เออ่ะไม่รู้ว่ะ ส่วนตัวมันนะนี่เอ้ย ความชอบอ่ะไม่รู้ว่ะกูอะไรจิตคือ เฮ้ย กูคนดูคนนี้เลย
ไม่หรอก
ไอ้โจดี้เคโรไลน์โรบินเนี่ยกูนี่ไล่จีบทุก map เลยนะถ้ามันไม่ให้หัวใจมันเต็มแล้วที่กูทำอะไรไม่ได้
เอาสายมิ้วไง
เดี๋ยวโจดี้เนี่ยเป็นตัวแรกๆเลยที่กูจีบนะ
อืม สำหรับกูที่กูให้เอสเพราะว่า เป็นคุณแม่ strong ว่ะเก่งอ่ะคือผัวไม่อยู่กูก็เลี้ยงลูกอย่างเงี้ย
อืม
ทำงานบ้านทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมันก็ไม่ได้มี cutscene อะไรที่มัน ดึงดูดใจขนาดนั้นอ่ะเป็นตัวเฉยๆมากในเมืองอ่ะ ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวประกอบตัวหนึ่งเลยอะถ้าไม่นับตัวผู้ชายนะเหมือนโจดี้ก็ไม่ค่อยมี
อืม
quest เลยแถมกวนตีนด้วยกูจำได้เลยไอ้ quest กระหล่ำอ่ะ
อ๋อ
คือมันจะมาท้ายๆของเดือนแรกเลยปะหรือเดือนต่อไปเลยนี่แหละ
ใช่
ซึ่งพวกกูขายหมดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค้างของเดินกลับอ่ะ
เออ ซึ่งพวกกูขายหมดแล้วแล้วกูจะหาอะไรมาให้มึงวะมันก็ต้องดองไปจำได้ช่วงแรกๆนี่คือติดตรงเนี้ยติด quest โจดี้เนี่ย อืมก็ให้เอแล้วกัน
อืม
ใช่ แถมตอนจำได้ไอ้ quest ปลาก็ไปดินเนอร์เนาะอยู่ในบ้านไปกินข้าวบ้านเขาเลยอะเฮ้ยดีเหมือนกันนะ
อืม แต่ผัวเขาก็อยู่นะ
อืม ก็เป็นมารยาทไงก็หาปลามาให้ก็ชวนกินเลยเงี้ย
เออ เออ
แม่กูรู้ว่าคนเนี้ย ต้องอยู่ tier ไหนแน่นอนอ่ะกูเก็บไว้ที่หลังแล้วกันกูรู้เลยคนเนี้ยคนนี้น่าจะอ่านอั้นเยอะ
เอา
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อ่านอั้นเยอะคนนี้เก็บไว้ก่อน ต่อไปโรบินวะ โรบินกูให้ A นะ มึงอ่ะ
อืมเอ้ยเหมือนกันแหละ
อืม อยู่อยู่หน้าโจดี้ไหมหรืออยู่หลังกูว่ากูน่าจะอยู่หน้าวะ
พอๆกันแหละ
เหรอของ
หมูระโบพอกันอ่ะมันใช้เดียวกับโจดี้แหละ
อืมของกูให้อยู่ข้างหน้านะ โรบินมอดนี่น่ารักด้วย แต่เป็นคนเครียดอ่ะพูดจาสนุกสนานอ่ะเหมือนขี้อำอ่ะ
เออ
เพราะจำได้ว่าตอนที่ cutscene ที่มันลงจากรถบัสปุ๊บโอ้โหโจไอ้โรบินนี่ใส่บ้านยับเลยใส่ฟาร์มยับเลยอะ
อืม
บ้านซอมซ่อฟาร์มล้างอะไรก็ไม่รู้ตั้งหนา เออกูจำได้ด่ายับเลยแซวแซวยับอ่ะ แต่เป็นคนดีนะ เพราะเขาพูดไปเพราะพูดเล่นอ่ะ
อืม เออแต่ของ เขาเขียนจดหมายมาขอโทษด้วยจำได้อยู่
เออเออใช่ใช่
หลายเรื่องอ่ะ
เพราะตอนเราอัปเกรดบ้านอะไรไปเขาก็จะมาขอโทษอะไรเงี้ยเขาก็จะ คือเหมือนรู้สึกผิดจริงๆอ่ะทั้งที่เราอาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะหรือบางทีเขาก็พูดเล่นโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรอ่ะเขาไม่ได้คิดจะว่าเราจริงๆด้วยซ้ำอ่ะเหมือนพูดเล่นไปอ่ะ แต่ก็เอามาเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็ส่งจดหมายมาขอโทษว่ะอืมขอบคุณครับดีมาก
เออ
แถมเก่งนะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ สถาปนิกเหรอ ที่มาสร้างบ้านอะ <coughs> ซ่อมแซมบ้านสร้างเล้าสร้างอะไรทุกอย่างคือโรบินหมดเลยนะเก่งอะ
อืม
คนเดียวเก็บหมดอะทุกอย่างเลยอะ แต่เสียงเดียวคือตังค์เสียเป็นแสนก็ต้องหาของมาให้ทำอีกอะ อันนั้นก็
ก็ไม่รู้ว่า สร้างบ้านอัปเกรดแล้วไก่ให้ได้อันเดียวอะแม่งซื้อบ้านใหม่ได้มาหลังนึงอะ
เออ ก็ดีอยู่นะเออ ก็อยู่ A แล้วกันนะ ต่อไปมารุ มารุกูให้
อืม
S ว่ะ มึงอะ
กูเอ
ให้ E อะ
หนูมารู้มันเหมือนเนาะ ไม่รู้คาเฟ่มันก็ดีแหละไปดูดาวดูอะไร ใช่ปะวะจะไม่กูจะไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่มันจะมีช่วงหนึ่งที่
เพราะว่ากูจะได้มารู้กูจีบเต็มใหม่แค่สองรอบ กูไม่ค่อยได้จีบมารู้ เนื่องจาก บ้านอยู่ไกลอะ
ของกู
สถานที่ที่มึงอยู่ติดแต่ละที่ ก็นั่งอยู่บ้านแล้วก็อยู่ไปนั่งม้านั่งกับไอ้ใครนะชื่อไอ้ครูชื่ออะไรนะ
เพนี เพนีเพนี
ครูไอ้เพนนีเออไปนั่งคู่กับเพนนีตรงมานั่ง
อืม
อยู่เห็นอยู่แค่นั้นอ่ะ
อะอันนี้คือมุมมองที่กูจีบมารุแล้วกูแต่งงานแล้วกูมีลูกกันนะ คือมารุอ่ะแม่งเก่งมากเว้ยคือแม่งฉลาดชิบหายอ่ะแต่เดเมเทียสแบบจะคอยห้ามตลอดว่าเออจะสร้างนู่นสร้างนี่เหรอถามจริงอะไรเงี้ยเอาจริงเหรอไม่ค่อยคือไม่มีใครสนับสนุนน่ะ
อืม
คือก็เห็นใจอยู่นะเพราะมารุแม่งเก่งและฉลาดมากอ่ะคอยต้องเก็บของอะไรมารับของอะไรมาเงี้ยเพื่อมาทำงานวิจัยตัวเองแบตเตอรี่อะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกควอตซ์พวกแร่อะไรเงี้ย คือช่วงแรกก็มีดูดาว แล้วช่วงหลังๆก็จะเป็นการสร้างหุ่นยนต์เว้ยที่ชอบตีอยู่ในห้องอ่ะเป้งเป้งเป้งอ่ะ
เออ
คือแม่งเก่งขนาดที่สร้างหุ่นยนต์ AI ขึ้นมาและ AI แม่งมีความคิดจิตใจอ่ะ คือแบบ ตอนสร้างสำเร็จก็ให้เราดูใช่ไหมและ AI แม่งฉลาดจัดอะจนแบบขอไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ไหมขอไปเรียนรู้โลกขอไปเรียนรู้จักรวาลขอไปเรียนรู้ดวงดาวอะไรสักอย่างอะ แล้วก็ต้องจากหุ่นยนต์ไปอะ คือตอนนั้นแม่งเศร้าเว้ยพอเพิ่งสร้างเสร็จอะพอหุ่นยนต์แม่งเปิดเครื่องปุ๊บแม่งกูอยากจะไปอวกาศว่ะขอโทษทีนะแม่กูไปละอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย โปรเจกต์ที่ทำมาตลอดร่วมปีอะหายภายในวันเดียวอะ สุดยอดเลยว่ะ
สร้างเก่งเกิน
อืมแม่งเก่งจริง แม่งแบบโอ้โห หุ่นยนต์ AI พูดได้สื่อสารได้มีความคิดได้ขอออกไปดูดาวนอกอวกาศไปละพุ่งทะยานออกไปเลยถ้ากูจะไม่ผิดนะ <coughs> เพราะมันนานแล้วอะ
อืม
ของกูให้ S เลยอะเก่งมากแถมจำได้ว่าตอนแต่งงานแล้วก็จะมีให้ Stardrop แล้วก็ให้กาแฟ กับให้แบตเตอรี่อะบ่อย เท่าที่กูจำได้นะ
เออ
ก็ดีอยู่อะแถมจีบไม่ยากด้วย ใช้แบตเตอรี่ใช้พวกแร่ใช้พวกควอตซ์ ทองไอ้ยทองแดงปกติก็เอามั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ข้อเสียคือหายากเฉยๆอะหายากอืม
อืม
ถ้ามาอยู่ในห้องก็ไปนั่งอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อนคอมมูไม่ก็มานั่งหน้าซาลูนกับเพนนีอะ สองอย่าง
อืม
ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปป้าแพม
แคท
กูค้างอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
นั่นแหละถูกแล้วจะไปไหนอ่ะ
เออ
จะไปไหนอ่ะ วันวันไม่ทำหาอะไรกินเหล้า
ด่าลูกเนี่ย จำได้มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบโอ้โหว่าลูกอะไรหนาก็ไม่รู้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ทั้งที่แบบโอ้โหเพนนีก็ทำเพื่อแม่อย่างเดียวเลยแต่แม่ไม่เห็นความสำคัญของลูกไงกินกินเบียร์กินเหล้าทั้งวันเมาซาลูน
อืม
บางทีจำได้
ไม่ได้เห็นมันไหนไม่อยู่ซาลูนอ่ะ
อืม แถมมีก็ขับรถแค่นั้นอะ ถ้าปลดล็อกคอมมูแล้วก็เริ่มเป็นคนดีขึ้นมาหน่อย
เออ
แต่งั้นก็แท้อยู่ดีเพราะหลังจากนั้นก็ไม่ทำอะไรเลยอะ หมดอยู่แค่นั้นอะ
อืม
แต่มันมี quest หนึ่งกูงงมากเลยมันจะมี quest ที่จะเอาแบตเตอรี่เก่ามาให้อะ เพื่อ จำได้เลยว่าอันเนี้ยแบตเตอรี่นะมันอยู่ในลิ้นชักไม่รู้กี่ปีแล้วเอามาให้นะเผื่อจะใช้ได้เอ้าไอสัตว์
เออ
แล้วมันก็จะมี quest หนึ่งที่ขอแบตเตอรี่เพราะว่ารีโมทแบตหมดต้องการแบตเตอรี่ ถามจริง
เออ
เว้ยตลกชิบหาย อืมประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรอะ เป็นตัวละครที่ไม่น่าจะ ไม่ดีอะเป็นตัวละครไม่ดีอะ
อืม
แล้วก็ไม่เคยเอาจริงๆก็ไม่เคยเล่นถึง cutscene ที่จะมีอะไรดีอะพอเล่นจะถึงแต่ cutscene ที่ไม่ดีทั้งนั้นอะ
ใช่
แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจอะไรด้วย อืม ประมาณนี้แล้วกัน เออแล้ว quest แม่งยากด้วยนะไอเบียร์สดอะ quest เบียร์สดอะ
เออไอ มึงเชื่อป่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้เซตนั้นอ่ะหาทำไม่ได้นะตอนกูเล่นแบบไอ้เซิร์ฟแรกอ่ะที่กูเล่นในโทรศัพท์อ่ะ
อืมอืม
คือแหละกูจบตีสามตีสี่อ่ะนี่ก็ยังหาทำไม่ได้อ่ะ
ใช่
ปล่อยอ่ะ quest ไอ้ป้าแพมอ่ะ quest เพลเพลอะไรอย่างน่ะ
อืม
ไอ้นั่นอ่ะ
มันต้องเอา hop เปล่าวะ
ทำยากจัด
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยขนาดเล่นได้แล้วกูยังลืมเลยอะ
อืมใช่มันอ่ะ น่าไปหรือมันยากอ่ะทำได้อยู่อ่ะ
อืม ยากจริง ต้องเอา hop ไปใส่ในเครื่องหมักไวน์อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
แล้วกว่าจะได้ทีก็คือชาติหนึ่งอ่ะไม่ก็เอา hop ไปหมักในเครื่องหมัก แยมหรืออะไรนี่แหละแม่งยากอ่ะกูจำได้ว่าตอนกูเล่นเหมือนกันกูก็งงอ่ะมันคืออะไรวะไปหาก็หาไม่เจอด้วยนะ
เออ
หรือไม่ตั้งใจหาก็ไม่รู้
อืม คือ
ก็ติดไว้ยาวอ่ะ
เล่นมาตั้งนานนะไม่เคยเห็นนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เออ
มันไม่มีขายด้วยนะไม่มี drop คือ
ใช่
ต้องทำเองเท่านั้นอ่ะ ซึ่งมันยากอ่ะ ก็เลยอยู่ trash ไปแล้วกันนะป้าแพม สุดที่รักของหลายๆคนแต่ไม่ใช่ของพวกกูแน่นอนอะ ต่อไปก็คนนี้ <coughs> หนึ่งในดวงใจของหลายๆคน กูให้มึงอยู่ตรงนี้เลยเพื่อน S ระดับหนึ่งเลย มึงสาธยายมาได้เลย
อ๋อมันไม่มีมันก็ไม่มีอะไรไอ้นี่แค่ไปแอร์ดูแลไม่ดีกูแค่เอามาดูแลแทนแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ดูคัสซี่แต่ละอันนี้คือแอร์แม่ง
เห็นแก่เงินนะ
แอร์เหมือนมึงเป็นเสาหลักของเออใช่เป็นเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วทำตัวเหี้ย
เออเออ เออมันก็เหมือนกับปกติอะเนาะเหมือนใช้ชีวิตประจำวันที่แบบว่าอะไรอะกูเป็นคนหาเงินนะเว้ย กูเป็นคนทำงานหนักสุดนะเว้ยมึงพวกมึงต้องฟังคำสั่งกูอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ
อืม
แบบไม่เห็นหัวคนในบ้านเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะ
อืมใช่
จิตใจเขาเป็นไงบ้างอะคือไม่เห็นหัวคนอื่นเลยอะ คิดแต่ตัวเองอะทั้งที่เป็นครอบครัวกันแท้ๆอะ
เออ อืม
ก็มีอยู่ทำเหี้ยกับอาบิเกลทำเหี้ยกับแคโรไลน์อีกอะไรเงี้ย
นะ ใช่ แค่ไลน์มาดีโดยที่มันปลดล็อกหัวใจปลดล็อกอันนี้มันเข้าไปในห้องหลังบ้านเลยด้วยเอาน้ำชา
อืมอืมใช่ใช่จะได้
พาไปดูบ้องหลังบ้าน
อืมจะได้ชามาอันนี้ของดีเหมือนกัน หมักแล้วขายแพงใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วคนในเมืองก็ชอบด้วยปะชาเนี่ย
ใช่ใช่ ชอบไอ้ ชอบเอาไปให้ไอ้ลีอาลีอามันชอบมันไม่ได้ชอบมาเฉยๆคือมันก็ชอบอะอยู่ในขั้นชอบอะ
อืมอืม
มันมีขั้น like ไม่ใช่ love อะ นั่นแหละ
อืมประมาณนี้แล้วกันแคโรไลน์ กูก็ให้ S นะ ถึงกูจะให้ต่ำกว่าทุกคนแต่ถ้าพูดมาขนาดนี้กูก็ให้ S ระดับหนึ่งเลยอะ เพราะตอนกูเล่นน่ะ แชทก็จะแบบแคโรไลน์พี่แคโรไลน์เลยแคโรไลน์เลยพี่แคโรไลน์แคโรไลน์แคโรไลน์อยู่นั่นน่ะกูว่าอืม
อืม
คนพวกนี้นี่ ความต้องการชัดเจนจริง
มันไม่เหมือนคนอื่นไงไม่เหมือน โจดี้กับโรบี โจดี้มันก็รักกับผัวดีไอ้โรบินมันก็ถึงจะมีทะเลาะกับผัวบ้างมันก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะ
ๆอืมอืม เออมันน่าสงสารนะเนาะ เอ้ยไม่ใช่น่าสงสารเนี่ยน่าเห็นใจอ่ะใช้คำว่าน่าเห็นใจดีกว่า
อืม ใช่
เพราะโจดี้ก็เค้นมาก็เค้นก็เป็นคนเงียบๆแบบมันไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้วอะส่วนโรบินกับเดมิเทียสก็ ชอบทะเลาะกันเรื่องไร้สาระ จำได้อะไรนะโรบินทำเตียงใหม่มาเดมิเทียสมาแค่ตินิดหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยทะเลาะกันละบื้อมัน
อืม
เรื่องมันนิดหน่อมแนมมันไร้สาระ แต่ของแคโรไลน์นี่คือแบบโอ้โหมันไม่เห็นจิตใจไม่เห็นหัวเลยอ่ะ
เออ
อืม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ จากตัวละครผู้หญิง Stardew โอเคป่ะ มีอันอื่นอีกปะวะ